สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแบในช่วงบ่ายของมือวันที่สิบสามเดือนกุมภาพันธ์ค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เรามีแนวทาง ของครูจันทรมาฝากแล้วก็เลขน้องแมวแล้วก็มีแนวทางที่ปู่เรามักสำหรับงวดนี้พร้อม งวดที่ผ่านมานี่ปู่เรามักสิบ สิบสี่กับสิบห้านะคะเข้าตัวที่ปู่เรามักพอดีเข้าสิบห้าหาสิบเอ็ดพอดีนะคะพี่น้องคะงวดนี้ปู่เราก็มักสองคู่คือเก่าพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้ของปู่ยาเทวดาค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันนมัสการค่ะ
เออเจริญพรเด้อผมแล้วรวย เสียของผมเลย channel ผมเรียกมุนพุทธรัตน์ ทั่วประเทศนะ
ค่ะผู้กำกับนมัสการนะคะพอดี เอฟ ซี เอฟ ซี อันผู้ติดตามครูจันทรผู้เก่าล่ะเพิ่นถามว่าครูจันทรนี่คือบ่เห็นเนาะเราฝันเล่ามาบ่ซั่นนี่ค่ะก็หน่อยก็เลยโทรมามื้อนี้ค่ะปู่คะ
ว่าเด้อว่าเอาน้องแมว
ค่ะ
เจ้าน้องแมวเบิ้นสั้น ต้องไปให้ยกค่าใจยากกันน้ำหมา
ค่ะ
ไปงาน งานก็ลงอุโบสถวัน
อ๋อวันพระเนาะค่ะปู่
อืม
ค่ะ
ครับ แล้วก็มาอย่างนั้นคุณอย่างท่าน
ค่ะ
อืม เล่ามาเล่า เอาไก่ไก่ ไก่แม่ไก่มันออกลูกสองตัว
ค่ะ
ไก่น้อยออกลูกสองตัวเลี้ยงเอาแท้ว่ากัน
ค่ะ
ไก่ไก่น้อยออกลูกสองตัว อยู่ล่างๆคนละแล้วว่า ไก่ ไข่เหลืออยู่หกไข่ตัวหันเอาสองตัวแต่มัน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 ว่ามันเดียวสองตัว
ค่ะ
ส่วนบ่เอาส่วนหกหกไข่บ่เอา
ค่ะ
เพราะว่า เลยถามว่าตีตัวไหนล่ะคุณจะทอดเรา เราก็ว่า เจ็ดศูนย์หกระวัง
เจ็ดศูนย์หกค่ะ
ไก่ออกมาลงลงออกลงมาสองตัวแล้ว
ค่ะ
เก้าสอง
เก้าสองค่ะ
เจ็ดศูนย์หกกับเก้าสองระวังสิละ
ค่ะ
เจ็ดศูนย์หกกับเก้าสอง
ค่ะ โอ้ของครูจันทรไม่มีสมิติค่ะปู่
ถ้ามีเท่านี้ละเรา
ค่ะ
มาสัก เจ็ด
ค่ะ
ศูนย์หกเก้าสอง
ค่ะปู่ น้องแมวตัวใดครับบัดนี้ครับปู่คะ
น้องแมวน้องแมวได้ศูนย์หกหนึ่ง
น้องแมวศูนย์หกหนึ่งค่ะ
อืมขึ้นเราจับสองตัวกับศูนย์หกกับหกหนึ่งเป็นสี่ละ
ศูนย์หกกับหกหนึ่งค่ะปู่
เออจะส่งไปให้อยู่
ค่ะปู่เพิ่นมาเฮ็ดอันมื้อมื้อวันอังคารติค่ะปู่น้องแมว
เออแต่ว่าขั้นบ่ได้ส่ง
อ๋อค่ะค่ะปู่ได้ค่ะ
เออเป็นงานบุญบุญก็เจ้าบุญเงี้ยนบุญยังแนว
ของเขาหน่อยเนี่ยวังนึงหันกาบุญบุญข้าวเปียกเด้ค่ะปู่บุญข้าวพันก่อนจังบ้าน
อืม
ทั้งบ้านเขาหน่อย
อืม
ค่ะ
เอาคนป้อมดิ
ข้าวข้าวพันก้อนข้าวจี่ข้าวเปลือกอันนี้ค่ะปู่
เออบุญเขากี้
ค่ะหั่นล่ะของก็สิผ่านมาของก็สิแล้วแต่วันที่แปดพู้นล่ะค่ะปู่ของบ้านเขาหน่อย
อืม
ค่ะ
บุญเขากี้ตัว
ค่ะก็เป็นฤดูฤดูอันบุญเนาะค่ะปู่
เออ
ค่ะ
ครับครับ
มีส่ำนี้ติค่ะปู่มื้อนี้
เออมีเที่ยวนี้เหรอมีอะไร
เออค่ะได้ค่ะปู่คะพอดี เอฟ ซี ผู้นี้ล่ะข้าน้อยก็จำเพิ่นได้อยู่เพิ่นถามข่าวครูจันทรตลอดเพิ่นติดตามแนวทางของอ่าครูจันทรเพิ่นตลอดเพิ่นว่าเอ้าคือบ่เห็นครูจันทรว่าซั่นว่าตามถามให้แหน่เด้อเบิ่งแล้วรวยว่าซั่นก็เลยโทรมาหาปู่ล่ะค่ะมื้อนี้
เออ
ค่ะ
ไปติดตามครูจันทรนี่เนาะ
เพิ่นติดตามตลอดครับผู้นี้
อืม
จ้าปู่
แต่มื้อเช้านี่ก็ไปบุญเฮียนบุญบุญบ้านบุญเฮียนพระเจ้าไงพระเจ้าบุญเฮียนไง
ค่ะปู่
บุญมันเฮียนพระเจ้าบุญเฮียนครั้งเดียว
ค่ะ
อย่างบุญเฮียนว่านไปสวดมนต์เช้าก็ไปเอาบุญ
ค่ะ
บ้านบ้านมันจะพรรษาคนน่ะบ้านเนาะบ้านหลวงย่าง
ค่ะปู่
บ้านก็ต้องสวดโอ้ยลงบ่ายโมงถึงมาค่ำ
ค่ะ
ลงสวดวันวันนั้นวันมาค่ำเป็นวันวันปฏิโมกข์เด้
ค่ะ
คนเฮ็ดบุญหลายบางทีนึงในคลิปเบิ่งในคลิปตักบาตรอยู่อยู่พระธาตุนาดุลเขาเพิ่นเพิ่นบุญพระธาตุเด้
อืมค่ะปู่
บุญพระธาตุแต่ก่อนเกี่ยวกับตักบาตรคนมาข้าววันหลาย
ค่ะ
เบิ่งคลิปว่าเบิ่งคลิปเบิ่ง ติ๊กต็อก เบิ่งมัน
ค่ะปู่
ไปพ่อผู้ใดพ่อก็เบิ่ง
ค่ะ
เออนี่ละ
จ้าปู่
เออ ไปจบไปสิ
พอดีค่ะปู่ค่ะพอดีเวลานะคะให้พรได้อยู่นะคะปู่คะ
พอดเรียนไปนี่เนาะ
ค่ะ
โอ้พอนพอนยับจี้ มึงน่ะด้วยเสียหกนะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นผู้ใจต้นกะไก่ พอเราพวกไก่มาให้ไก่มันมีเงิน ไข่ไข่เดี๋ยวอยู่หกไข่ จังหวะเดี๋ยวอยู่หกไข่แต่ว่าหัน บ่สองตัวยังต้องเด็กลงกับแม่ลงไปแล้วแต่ว่าไข่ยังยังในห้างอยู่
ค่ะ
เลยถามเราว่าตัวไหนเรา เจ็ดศูนย์หกเราว่า
ค่ะ
ครับ เก้าสองว่านั่น
ค่ะ
เราตีสิล่ะเราเราตีให้
ค่ะปู่
ไก่ก็เป็นเก้าเนาะ
ค่ะปู่
เก้า เก้าสอง เลขดองแมวกะ ศูนย์หกหนึ่ง ตัวเดียว
ค่ะ
หางเดียวแค่หางเดียว
ค่ะปู่
อืมก็เขาก็เหมือนก็ฝันกูอย่างตอนนี้ได้ศูนย์หกก็มีเนาะใส่ลงกัน
แม่นค่ะปู่พอดีเลยค่ะปู่คะ เข้ากันพอดี
แต่ ศูนย์มันสิยังอยู่ที่ศูนย์ตัวเจ็ดยันมันไปวะ
อืม
เจ็ดมาสองเทียเด้เจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็มาเจ็ด ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ก็
เอ่อแม่ค่ะเจ็ดศูนย์ศูนย์ค่ะปู่
มันก็เจ้าโยมก็เจ้าเมื่อบุญก็เจ้าก็ว่าโอ้ยเลขของสิมันบ่ถึงแล้วว่าบ่มีผู้มักศูนย์ศูนย์เลยว่า
<laughs> ค่ะ
อยู่ในอยู่ในเลขเอ่อล็อก ล็อกตลอดนี่โอ้ยถืออยู่ละศูนย์ศูนย์เนาะมีศูนย์ศูนย์อยู่
ค่ะ
มันมีศูนย์ศูนย์อยู่เด้
ค่ะ
ตอนวันนี้เลขเด่นปูนก็มี หนึ่งแปดสี่ปูก็มัก มักสิบสี่นะมักสิบสี่นะ
ค่ะ
สิบสี่ ให้ละให้พิจารณาเบิ่งละแอฟซี มื้อนี้ก็วันที่สิบสามเด้
สิบสามแล้วค่ะปู่
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกเนี่ยบ่โดนแล้วเนาะ
อีกบ่โดนแล้วค่ะปู่
เออใกล้เลยใกล้สิได้โชคอีกแล้ว
ค่ะ
มามักอยู่มักศูนย์หกนี่ล่ะตัวนึงแล้วก็มัก เอ่อ สิบสี่นำตัวนึงนี่ล่ะ
เห็นบ่งวดวันหนึ่งหันปู่ว่าปู่มัก สิบสี่สิบห้าอันก็ออกสิบห้าอีหลีนะคะปู่สิบห้าสิบเอ็ด
เออ อันนั้นก็นี่ก็มักศูนย์หกกับ กับสี่หนึ่งนี่ละ
ค่ะปู่
เออ ปูมักว่า
จ้า
พิจารณาเบิ่งละให้ มีความสุขความเจริญใน อายุ อย่างนี้ทุกคนละบ่มีโรคมีภัยละสุขสุขมันหมานวันที่สิบหกนี่ละ
ค่ะปู่
ครับ ครับที่ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไป แล้วก็แอดมินก็เดินทางปลอดภัยไปใส่กับคน คนแรกคนแช่ให้
ค่ะ
ได้ เอาเจริญพรนะ
ขอบคุณปู่หลายๆค่ะปู่กราบนมัสการนะคะสาธุนะคะ
แล้วที่ส่งไปให้
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้ก็มีของครูจันทรค่ะ เลขน้องแมวแล้วก็แนวทางที่ปู่ละมักสำหรับงวดนี้นะคะ พี่น้องคะครูจันทรนะคะเจ็ดศูนย์หกนะคะเจ็ดศูนย์หกแล้วก็เก้าสองนะคะ พี่น้องคะ เราฝันเห็นไข่ ไข่นะคะ ไข่อ่าบอออกมาเป็นโตนี่สองโต แล้วก็ผ้ากันยางลงข้างล่างนะคะแล้วก็เรียกว่าเก้าสองนะคะพี่น้องคะส่วนเลขน้องแมวได้มาเม็ดเดียวคือศูนย์หกหนึ่งปูเราจับ ตัดออกมาเป็นสองตัวให้คือศูนย์หกแล้วก็หกหนึ่งค่ะงวดนี้ปูเรามักสิบสี่กับศูนย์หกนะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมาเนี่ยปูละวาเรามักสิบสี่กับสิบห้า ออกมาเป็นโตกับสิบห้า ห้าสิบเอ็ดนะคะพี่น้องเอาแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะแอกสิได้ขอตัวล่าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องคะเอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี